โยแล้วนี่คือเสียงจากเด็กวัด <laughs> โอเคทุกคนเรากลับมาแล้ว วันนี้ เออเมื่อกี้ผมทำอันนี้ไปนะทุกคน หลังจากที่เราค้างคารอบที่แล้วนี่ผมซื้อมาแล้ว ชั้นวางของ แล้วก็วางขนม อันนี้น่าจะเป็นน้ำใช่ไหมใช่ใช่อันนี้เป็นน้ำของเรา ส่วนเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการเคลื่อนทรายตรงกองนี้ ออกไปเป็นที่จอดรถหนึ่งที่ของเรานะ น่าจะจอดได้สามคันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด หรือผมนับไม่ผิด <laughs> โอเค เอ๊ะ ตรงนี้มีโทรศัพท์นะ เดี๋ยวเราไปรับกัน โอเค เติมน้ำมันก่อนเนาะ ปึ๊บ
Just as I wanted.
เย่บอย คุณได้ทิป โอ้ มีทิปด้วย โอ้ เจ๋ง โอเค เดี๋ยวผมไปรับโทรศัพท์กัน นี่แหละวันตายของเจ้า <laughs> ไป ลุย
Hello. I see the business is doing well.
อะไรเห รอ ว่าไง
Calling to congratulate you on successfully getting it off the ground.
ฉันเห็นธุรกิจ ของเจ้าอ่ะ กำลังไปได้ดีนะ ฉันยินดีด้วยที่จะประสบความ
But
สำเร็จ
you can't run a business on fuel alone.
แต่ว่า
I've had a few of my people deliver some extra stock for those empty shelves of
จะไม่ได้ สามารถดำเนิน การด้วยถ้าขายน้ำมันอย่าง เดียวนะ <laughs>
yours.
เขาก็เขียนบอก
Time to talk money.
แต่อ่านไม่ตรงเนาะ
You now owe me.
โอเค
Well, I'll send you the invoice to your email.
ฉันส่งอีเมลให้แกอย่า
Don't miss it.
พลาดละหลาน
I'm sorry, nephew, but there is just no room for charity in this world.
ชาย โอเค งอ
I hope you'll find it within your finances.
อ๋อก็ คุณลุงส่งของมาให้เราวางเนาะ ดูสิ มีอะไรมั่ง อ๋อ นี่ไง โอ้ คุณลุงเอาน้ำมาให้เนี่ย มีน้ำด้วยทุกคน คุณลุงช่างใจดีจริงๆ <laughs> โอเค อันนี้คืออะไรอะ กด L Shift Ultimate เหรอ โอเค โอเค นี่เช็ด เราต้องเช็ดทำความสะอาดใช่ไหม ปึ๊บ อ๋อ โอเค เนี่ย มันจะฝืดๆไปแก ปึ๊บ ว้า โอ้ เจ๊กินอะไรเยอะแยะเนี่ย เย่บอย <laughs> เจ๊กินอะไรเยอะจัง ดูเจ๊คนนี้สิ ปึ๊บ น้ำส้ม น้ำองุ่น เป๊ปซี่ น้ำส้ม จัดไป โอ้โห
Pretty much what I asked for.
กินเยอะจุง มีเมลมาใหม่ ดูเมลสิ บอกว่าอะไร เงินกู้ โอ้โห เราต้องหามาคืนลุงเหรอ แถบนี้ให้ขอให้คนเงินกู้จากของคุณมีดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้วผมจะหาจากไหนมาคืนเนี่ย โอเค คุณตำรวจมาแล้ว ปึ๊บ สวยจ้า อู้นี่คืออะไร น้ำมันจะหมดแล้วนะผมว่าผมสั่งน้ำมันเพิ่มเดี๋ยว เอ่อ ปึ๊บ เอาสัก เอาเราได้เท่านี้หรอ ก็ ก็ต้องร้อยหนึ่งใช่ไหม งั้นก็ลุยจัดไป โอ้โหว่าผมทาสีดีกว่า ปึ๊บ โอ้ย <laughs> น้ำกราวโดนหน้าฉันเลย น้ำวาว นี่อะไรอ่ะไป เอ้ย สกปรกหมด เอ้ย ไม่เอา เฮ้ย มีอะไรตรงนี้ด้วยทุกคน เขาบอกว่าเหลือเวลา เงินกู้ที่เหลือ เอาอะไรไปคืนทันน่ะ โอ้โห โหดร้ายมากเลยนะลุง เอ้ย โอเค สวยเยี่ย เราก็เชสซะ อะไรไม่มีใช่ไหม เอาตรงนี้ โอ้ย ว่าไงพ่อหนุ่มน้อย ปึ๊บ สวย ปึ๊บ มา
Worried I would go over budget.
ขอบคุณจ้า เอาน้ำมันมาส่งพอดี โบยมาแล้วโบย <laughs> เร็วๆโบย เอ้า คิดออเดอร์ลูกค้าก่อนเนาะ เล เป๊ปซี่ ป๊อปคอร์น สนิเกอร์ โอ้ กินเยอะแท้ ไปครับ ปึ๊บ
Pretty much what I asked for.
สวย จ้า บ๊ายบาย มาแล้ว น้ำมันเรา ไป ผมไปเติมน้ำมันก่อน เอ่อ ตรงนี้ ชึบ ไป ปึ๊บ
I was worried we'd be stranded.
สวย อ่ะ อีหยังเนี่ย เออผม ไปดูเขาบอกว่า มันสามารถแงะได้ด้วยนะใช่ไหม โอ้ นี่ยาก เราแงะไม่น่าทัน อีกหนึ่งนาทีแล้วจะหาเงินห้าพันจากไหน โหลุง ไปร้อยหนึ่งก่อนละกัน แล้วหาเงินห้าพันดอลลาร์มาจากไหนล่ะ <laughs> ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้อะไรอ่ะ ดัส ดัส อะไรก็ไม่รู้ ดัสหรือดูสก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน อู้ อีกสี่สิบวิเราจะโดนลุงหมายหัวแล้ว ไม่นะ ลุงจะทำอะไรเรา ลุงจะเซ็ตหยอแล้วเหรอ <laughs> โอเค ผมเติมน้ำมันก่อนเนาะ มาครับ ไอ้ป้า โอ้ พี่สาวเหรอ พี่สาวอะไรครับ โอเค จัดไป <laughs>
Have a nice day.
ขอให้มีความสุขมากๆนะ เอ เอา เอา อีหยังอ่ะ เอ้ย งัดได้ไหมคันนี้ โอ้โห คันนี้มันงัดไม่ได้ เอ้ย ล็อกซะเลย คันนี้ง่าย คันนี้ง่ายทุกคน ปึ๊บ อะไรอะ ได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย สวย อุ้ย ได้มาห้าบาท เฮ้ย คันนี้ก็ง่าย เอ้ย ไม่ได้ ปึ๊บ หมุน ได้ไหม ได้ไหม เอ้ย สวย ได้มาตั้งหกบาท โอ้โห มันถึงคราวที่เราต้องไปรับโทรศัพท์แล้วใช่ไหม <laughs> ความชิบหายมันกำลังมา เอ้ย
Hey, punk.
อะไรอ่ะ เอ้า
Where's our goddamn money?
เอ้า <laughs> What? อะไรครับเนี่ย ลุงส่งคนมาต่อยเรา อ่า นี่คืออะไรอ่ะ น่าจะเนื้อเรื่องมันนะ ว้าว งอ feel มาเฟีย feel มาเฟีย งอ เจ้าพ่อขาใหญ่ อืม งอ อืม อย่างเท่ <laughs> อ้าว เฮ้ย นี่
Wake up, Sam. You've got a gas station to run.
อะไรอ่ะ แปลไม่ออก อ้าว จบเกม อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> ผลลัพธ์ความสำเร็จ The Call The Uncle อ่ะ รับโทรศัพท์อีกเหรอ มึงต่อยกูเหรอ ให้กูรับโทรศัพท์อีก
Hey, nephew. Back on your feet?
อะไร เฮ้ย หลานชาย
I hope your head's no longer spinning.
กลับมายืน ยืน หยัดได้อะไรล่ะ
Thanks for picking up. We need to talk.
ฉันหวังว่า หัวฉันจะไม่หมุนมึน
There was a mistake, a serious one.
หมุนมึนงงอ๋อ
You can rest easy knowing I will have the responsible people dealt proper
คุณสามารถ ผ่านได้อย่างสบายใจโดยไม่รู้ว่าฉันจะชอบจัดการ
retribution
โอเค
for what has happened. The amount of time on your investment loan deadline was rendered far too short for what the amount was.
จัดไป อืม
It's plain bad business. I don't make bad business decisions.
ลุงคืออะไร วะ ทุกคนคืออะไรอ่ะ
Let's forget about this debacle.
ลุงเขาให้เงินเราเห รอ เขาบอกพิชิตความท้าทายให้เสร็จสิ้นเพื่ออัปเกรดปั๊มน้ำมัน อ๋อ โอเคนะ แล้วเขาบอกอะไรมีข้อความ เกี่ยวนี่นะ เฮ้ย จัดร้านก่อนละกัน แล้วผมซื้อของได้ยังอ่ะ เห็นมันมีซื้อของอะไรด้วย ยังไม่ใช่ใช่ไหม เอ้ย อะไรอะแลนด์มาร์ค อืม มันไม่จำเป็นนะ ยังก่อนดีกว่าเนาะ โอเค มีหนึ่งข้อความมาอีกแล้ว โอ้ my god โอเค ปล่อยผ่านไปก่อน เอ้ย ตกใจหมด ไปไหนอะ อะ <laughs> อะไรของเขา ทิ้งขยะแค่นี้ โอ้โห แล้วก็นึกว่าจะมีอะไร แต่ผมว่าผมมี แล้วผมงัด แล้วผมเอาด้วย <laughs> ทันไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ย สวย เอ้า เอ้า อหย่างวะ โอเค ถอยก็ได้ คนนี้ทำอะไรอ่ะ สวัสดีลุง ลุงทำอะไรอ่ะ อะไรของเขา เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อืม โอเค คิดเงินกันแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ไป ปึ๊บ มา จัดไป เบิ่มเบิ่ม โอ้โห หนุ่มคนนี้กินเยอะจังเลย
Pretty much what I asked.
สวยครับ แล้วก็ เออ ไป ภารกิจของเรา งัด งัด เอ้ย รถคุณตำรวจ <laughs> โอ้โห งัดไงอ่ะ โอ้โห ไปไม่ได้เลยอ่ะทุกคน เอ้ย พอพอพอเดี๋ยวร้อง <laughs> เฮ้ย คนเติมน้ำมัน โอเค ไปครับ สวย ก็อะไรอ่ะ คุณตำรวจซื้อของเหรอ ปึ๊บ ไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บ
Thanks a bunch.
โอ้ย วันนี้เป็นวันที่ดี โอเค เช่นกัน แฮปปี้ไดย์ การตกแต่งสถานที่สำคัญนี่หรอ อ๋อ นี่ไง โอเค ซื้อก็ได้ ก็ได้ก็ได้ โอ้ย มีอะไรอีกอะ อะไรอ่ะ level up เหรอ จัดไป โอ้ ขยายร้านว่ะทุกคน อุ้ย มีอันนี้มาเพิ่มด้วย โอ้โห โอ้โห ของอะไรเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเช็คบิลก่อนนะ
Pretty much what I asked for.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มีสอง สองที่เติมน้ำมันแล้ว แต่เรายังไม่มีตังค์ซื้อ งั้นเรามาทำความสะอาดตรงนี้ก่อนละกัน ปึ๊บ เก็บมา เก็บมา ปึ๊บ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 อ้าว เก็บไม่ได้แล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมทิ้งขยะก่อนละกัน กดได้ กด F เพื่อหยิบ อืม ทำอะไรได้เมื่อกี้กุญแจ อ๋อ นี่หรอ ใช่ไหม โอ้ โอ้ มีหมีน้อยด้วย เฮ้ย ไปเล่นกีตาร์ได้ด้วยเหรอ <laughs> มีหมีน้อยด้วย เคยเราทีละอย่างเนาะ จัดไป ปึ๊บ ปึ๊บ
Top of the line job there.
ว้า โอเคเก้าห้าใช่ไหม ได้ จัดไป อืม มีแต่คันยากๆทุกคน คันนี้ง่าย ปึ๊บ ทันไหมเนี่ย โอ้ ไม่ทัน <laughs> โอเค มีคนมาเช็คบิน ปึ๊บ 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 yeah yeah boy เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ผมว่าผมมาตั้งตรงนี้เดียว ปึ๊บ โอเค แล้วก็วางไปให้หมดเลย เช็คบิลก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ สวย แล้วก็เอาโต๊ะนี้ไปทิ้ง ได้ไหมเนี่ย ปึ๊บชึบ ได้ไหม จะได้แหละ ต้องได้แหละ โอเค เขาบอกให้เรามาทิ้งเหรอ ไม่ใช่ แล้วก็ให้เราเปิดประตู โอเค อ๋อ เขาให้เราทิ้งก่อน ได้ได้ได้ ปึ๊บ จะมีคนมาขโมย โอเค แล้วก็นี้ปึ๊บ โอ้ย มีคนมา เขาบอกให้เราปิดก่อนเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวโดนขโมย ลูกค้าเยอะแฮะ เชสนิดนึง เอ้ย เดี๋ยวเลยปึ๊บ
That'll do.
สวย เดินน้ำมัน
Just as I wanted.
ลุยครับ นั่นแหละ จัดไป จัดไป
Thank you.
Thank you Thank you very much <laughs> Thank you very much โอ้ ร้านสกปรกละ เออ แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามันมีไอ้นี่ด้วยนี่ เออ อะไรนะ สามารถจ้างคนมาทำความสะอาดร้าน เป็นคนคิดเงินได้ด้วย แล้วก็มีซ่อมรถด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเราไป ผมว่าน่าจะอันนี้ไหม น่าจะใช่นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ตอนนี้ผมไปทำนู้นกันแล้วกัน เขาบอกเราเช็คเมลเหรอ นี่เหรอ ไม่มีนี่ โอเค ผมไปดูก่อนแล้วกัน แล้วก็เปิดประตูเข้าไป ประตูเดี๋ยวนี้ เอาให้เราทิ้งกองฟาง โอเค เอาสงสัยต้องโทรให้เขามาเก็บแล้วเนี่ย เอ่อ พนักงานบริการนี่ไง แล้วก็อันนี้ เขาจะไปไหมเนี่ยตรงเนี้ย ดูทรงไม่น่าไป สวยทุกคน แล้วก็มีคนมาใช่ไหม ปึ๊บ สวยจ้า แล้วก็มาตรงนี้ อะไรอ่ะ โกดังถึงเวลาสินค้าครั้งแรกแล้ว โอเค ทิ้งขยะก่อน ปึ๊บ แล้วก็ โอ้โห ร้านเรารกมากเลย
Was worried we'd go over budget.
<laughs> It's a magic มันพูดอะไรก็ไม่รู้ อะไรอ่ะ อ๋อ อืม ว่าไง มาลูกค้ามาแล้ว ชึบ
Just as I wanted.
สวย ก็เก็บชึบ ทั้งขยะก็มีไม่ทิ้งกัน พวกเจ้านี่ อ๋อ ติดติด นี่ว่าแล้ว มันไม่ไป ตรงนี้เป็นไง โอเค ตรงนี้ไปหมดเนาะ ผมดูตรงนี้กัน โอเค ตรงนี้ก็ไปหมดเหมือนกัน สวย นี่เราเก็บอะไรได้บ้างอะ โอ้ เก็บอะไรได้มั่งเอ่ย โอ้ เครื่องมือ ทิ้งหมดเลยเหรอเนี่ย น่าจะไปขายได้นะ บีบแต่อะไรกัน ฉันไม่เข้าใจ เติมน้ำมันกัน เดี๋ยวผมจะโทรสั่งไอไอไอ รถขนส่งน้ำมันได้เนาะ ปึ๊บ มันได้เท่าไหร่ ได้ร้อย โอเค ไป อะไรกัน นี่หรอ ไม่ใช่ ปึ๊บ เอาเลยเลย
For this.
เอ้า อุตส่าห์แถมให้ไม่เอาซะงั้น อะไรเนี่ย ช่วงมิจฉาชีพช่วงเนี้ยเนาะ มันระบาดคุณตำรวจ โอ้ <laughs> ตำรวจรับสวยมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คุณตำรวจรับสวยมาหรือเปล่า โอ้ยพัง ออกออกออกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ปึ๊บ อย่า อย่าหลุด โอเค ปึ๊บ อ้าว เอานี่ไง ปึ๊บ ไปครับ โอ้ย เอ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วก็ลูกค้ามา สวย ไป ไป โอ้ อะโทปอย <laughs> อะโทปอย โอ้ยลืม ผมลืมเลย เฮ้ย คันนี้ รอบนี้ ถังน้ำมัน เอ้ย รถขนส่งน้ำมันเปลี่ยนสีอะทุกคน เอ้ย เอ้า เอ้า <laughs> เอ้า เราทำไงอะ เอ้า
Thanks.
ทำไงอะ เอ้า ทำไงทีเนี้ย อ๋อ นี่ป่ะนี่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง นี่ไง ปึ๊บ โอ้ ยู เอฟ โอ เรียกพวกเด็กเวรไปซะ <laughs> แล้วเขาเรียกไปหมดเลยอะ เยบอย เอเลียน อ๋อ เอเลียน เอาพวกมันไปให้หมด แล้วก็ นี่เหรอ เป็นไงเราทำได้แล้ว ใช่ไหม โอ้ นี่ไง โกดังเลเวลหนึ่ง อ๋อ เก็บของใช่ไหม แต่เราไม่มีของให้เก็บอะ เราซื้อได้ยังอะ อันนี้งั้นไง เราสั่งได้แล้ว โอ้ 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 อ๋อ มันแพงมากๆเลยอะทุกคน งั้นผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เป๊ปซี่ แล้วก็น้ำส้วม แล้วก็ ขนมอันนี้ก่อนละกัน แล้วก็ ชั้นวางเรายังมีไม่เยอะเนาะ เราได้แค่นี้อะ แล้วก็อันนี้อะ ไป เท่าไหร่ ร้อยหกสิบเก้าบาท ลุย ไม่ขนาเงินในกระเป๋า ไป
Thanks.
ลุยจ้า แล้วก็อะไรอ่ะ เอาไปที่มาร์กนะ อืม เปิดประตู อ๋อ ลืมปิด เอาให้เราปิดก่อน เล่นกีตาร์ได้ใช่ไหม อืม เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ เอ้ย เอา อ๋อ นี่ไง <laughs> เล่นไม่เป็น เล่นได้แค่นี้แหละ ของมาส่งแล้ว โอเค เปิดไป นี้เอาไปทิ้งซะ เกะกะ ก็สามารถนอนได้ไหมอะ นอนไม่ได้เหรอ อุ้ย เอาเกมบล็อก เกมบล็อก เอ้า ผมจะโยน เข้า อุ้ย สวยจัด เอ้ย ของมาส่งแล้ว เปิดประตู ไปครับ วาง อันสุดท้าย ไป บ๊ายบาย แล้วก็ปิดประตูใช่ไหมกันคนขโมย โอเค โอ้ ถังขยะเหม็น โอเค เดี๋ยวผมเช็คบิลกัน ปึ๊บ ปึ๊บ
Pretty much what I asked for.
สวย โอ้ ช่วงนี้ธุรกิจเรากำลังไปได้ดี <laughs> ยังไม่เจ๊ง ยังไม่เจ๊ง ไปครับ
Good job.
Good job โอเค ปึ๊บ คนไม่ต้องสงสัยนะครับ ทำไมช่องนี้พูดมาก <laughs> ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
Just as I wanted.
พูดไปทั่ว อันนี้มีน้ำใช่ไหม วางไป สิบไป วางได้หมดเลยไหม โอ้ วางได้หมดเลยนี่นะ ก็ขนม โอเค โอเค ทุกคน ก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้งก็ ร้านเราได้มา วันนี้เราทำยอดไปได้เก้าร้อยกว่าบาท แล้วก็เปิดตรงนี้ไป แล้วเดี๋ยวมาต่อใน อี พี หน้ากัน แล้วเอ้ย นั่นคืออะไร รับสายโทรศัพท์ก่อนแล้วกัน
I see you're putting hard work into keeping your station running again, kid.
อ๋อ
Good, good. I wouldn't have it any other way.
อือฮึ
I just wanted to remind you I'm not the only one judging your performance.
โอ้
Sure, your uncle knows better how to keep a business going and wants to see you flourish.
อะไรอ่ะ โอ้ มีความนิยม ด้วยนะ
But my approval only goes so far.
อืม เราต้องทำให้ร้าน เรามีชื่อเสียงใช่ไหม
The real approval you need to watch out for is the one given to you by your customers.
คนถึงจะสนใจ กัน โอเค ลุง
If word of slander gets out, you might even sell Egyptian diamonds.
พูดเยอะ ลุง โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมรับลูกค้าวันนี้สดเสร็จก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเลย
You're kidding.
<laughs> เอาเลยก็ไม่ชอบ โอเค เดี๋ยว part หน้าเรามาเปิดห้องน้ำกันเนาะ เขาบอกว่าเปิดห้องน้ำได้ใช่ไหม โอ้ย วันนี้ขึ้นได้ โอเค วันนี้ไม่มีเด็กมาก่อกวนเราเลย ก็โอเคครับทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยเด้อ เดี๋ยวจะมาต่อใน part part หน้าเนาะ นี่ก็ อุ๊ย มีซานต้าด้วย ไหนอะ โอ้ นี่ไง <laughs> ซานต้ามา โอเคทุกคนครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจเล็กน้อยด้วยเด้อ เดี๋ยวไว้ part หน้ามาต่อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ บุยบุย ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยเด้อ <laughs> จุ๊บจุ๊บ